เอ่อพระอาจารย์ช่วยอธิบายคำว่าเอ่อความต่างของอาสวะกับอนุสัยแบบละเอียดหน่อยได้ไหมคะ
อนุสัยจะอาศัย เวทนาเท่านั้นปรากฏ ถ้าไม่มีเวทนาอนุสัยไม่ปรากฏ เวทนามีอยู่สาม มีอะไรบ้าง สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา สุขเวทนามีอนุสัยอะไรนอนเนื่อง ราคะนุสัยราคะนุสัยหมายถึงอะไร ชอบหรือความพอใจยินดีใช่ไหมล่ะเกิดราคะ ราคะจะเกิดในทุกข์ได้ไหม ชอบความทุกข์มีไหม มีเหรอ ฮะ จะเกิดที่สุขเท่านั้นนะ จะเกิดที่สุขเท่านั้นไม่เกิดที่ความทุกข์ และเวลาทุกข์ปรากฏเนี่ยทุกขเวทนาปรากฏจะเกิดปฏิฆานุสัยใช่ไหมอนุสัยที่เรียกปฏิฆะคือปฏิเสธผลักออกไม่ต้องการไม่อยากให้เกิดขึ้น อทุกขมสุขเวทนาเกิดขึ้นจะมี อวิชชานุสัยคือความไม่รู้ ที่เกิดขึ้น อนุสัยเนี่ยเป็นของละเอียด อาศัยเวทนาเท่านั้นเกิด จะไม่อาศัยระบบขันธ์อื่นเกิด ทีนี้เมื่ออนุสัยเกิดขึ้นเช่นเมื่อเจอสุขความพึงพอใจยินดีคือราคะจะเกิดร่วมต่อความสุขเสมอเมื่อความ พอใจยินดีเกิดร่วมกับความสุขแล้ว อาสวะจะตามมาถ้าหากเราไม่ได้กำหนดรู้อาสวะเนี่ยคือระบบขันธ์หรือระบบชีวิตของเราทั้งหมดก็นำไปสู่การเสพเสวยความสุขนั้น ด้านของการเสพเสวยเนี่ยเป็นด้านของอาสวะแล้ว ฉะนั้นอนุสัยเป็นแค่ตัวตั้งต้น ในการก่อตัวโดยมีสุขเข้ามาเป็นที่ตั้งสุขเป็น ขันธ์ใช่ไหมสุขเวทนาเป็นระบบของเวทนาขันธ์เป็นขันธ์ ขันธ์ จัดเป็นทุกข์หรือเป็นสมุทัย ทุกข์ต้อง รู้ใช่ไหมอนุสัยที่มาอาศัยขันธ์เกิดเป็นทุกข์หรือเป็นสมุทัย สมุทัย หรือทุกข์ อนุสัยที่มาอาศัยเวทนาขันธ์เนี่ย ทุกข์หรือสมุทัย บางคนบอกเป็นทุกข์บางคนบอกเป็นสมุทัย สมุทัยเก่า อนุสัยเป็นสมุทัยเก่า ฉะนั้นเราจะเห็นอริยสัจสองอย่างคือหนึ่งทุกข์คือตัวเวทนาขันธ์คือความสุขอยู่ในส่วนของทุกขสัจจะ ราคะที่มาพึงพอใจในความสุขก็คือสมุทัย เมื่อสมุทัยก่อตัวขึ้นนะ พร้อมกันกับทุกข์ คือความสุขนั่นแหละแต่จัดอยู่ในส่วนของทุกข์ คือภาพของอริยสัจเนี่ยเป็นภาพที่ชี้ให้เห็นว่าแม้สุขอยู่เนี่ยก็ต้องถูกกำหนดรู้ในด้านของความทุกข์เพราะว่าคำว่าขันธ์เนี่ย มันคือความทุกข์โดยสัจจะของมันอยู่แล้วแม้มันจะมีความสุขอยู่ แต่การกำหนดรู้ว่าทุกข์เนี่ยจะทำให้เราไม่หลง ในความสุขอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไม่มีความสุขนะ เราสามารถมีความสุขได้ในชีวิตแต่มีความสุขยังไงที่ไม่ให้มีอนุสัยนอนเนื่อง อย่างเงี้ยเพราะว่าอนุสัยอยู่ในส่วนของสมุทัย ฉะนั้นการที่กำหนดรู้ ความสุขโดยทุกขสัจจะ มันก็จะไปเห็นสมุทัย ที่เป็นความพึงพอใจยินดีบุคคลผู้รอบรู้ เวทนา แล้วเห็นอนุสัยนอนเนื่องอยู่ย่อมสามารถละได้ แต่ถ้าไม่กำหนดรู้เวทนาแล้วไม่เห็นอนุสัยอนุสัยคือตัวราคะที่นอนเนื่องไปพร้อมกับความสุขนี้จะก่อให้เกิดการเสพเข้าไปนี่คืออาสวะคือเสพเนี่ยคือมันหมักดองแล้ว ให้ให้เราจมปักอยู่กับความสุข ผูกติดอยู่กับความสุข มองหาแต่ความสุขมาตอบสนองต่อความต้องการของตนเองเวลาเจอความทุกข์ปุ๊บวิ่งหาความสุขเวลาเจอความทุกข์วิ่งหาความสุขอันนี้คือลักษณะของอาสวะ อย่างเงี้ย อาสวะเนี่ยเป็นคือระบบขันธ์ห้าทั้งหมดเลย
ค่ะ